สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับนะร้านนี้นะคะ ร้านของ Big Bang Jeans นั่นเองลูกเศรษฐีเรือทองเนี่ยเรือลำเบ้อเร่อเลยนะคะ ไปลพบุรีมานะร้านนี้เนี่ยโหเรือลำใหญ่ใหญ่เลยนะคะแล้วมีกางเกงยีนเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ ก็เริ่มต้นกันด้วยไซส์ S นะคะ แล้วก็มี M L XL อันนี้คือของผู้หญิงนะ แล้วคือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะนางแบบร้านนี้แซ่บมากเลยนี่รูปตัวอย่างเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเวลาซื้อกางเกงร้านเขาเขาจะมีรูปแบบนี้แปะไว้ให้ด้วย จะได้เอาไปแบบไปขายดีนะคะ แล้วราคาส่งเริ่มต้นกี่บาทคะคุณพี่คะ170คือราคาส่งเริ่มต้นนะคะ นี่เห็นไหมราคาส่งแบบนี้กับผ้าดีแบบนี้นี่เดี๋ยวยืดให้ดูคือผ้ายืดมากเลยแล้วก็ผ้าแบบว่าใส่สบายใส่แบบว่าง่ายด้วยนะแล้วก็ยิ่งแบบว่าตอนนี้เนี่ยเขาคิดอะไรที่แบบว่ามันไม่ต้องเป็นทางการแล้วนะคะก็เหมาะมากๆเลยที่จะใส่ในวันลำลองหรือว่าวันที่เราแบบไปเที่ยวไปถ่ายแบบอะไรนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเกงผู้ชายเนี่ยคุณดูเกงผู้ชายเนี่ยเห็นไหมปิดเป้าจะไม่มิดแล้วเนี่ยล้อแรก คืออันนี้คือต้องบอกว่าเป็นกางเกงที่แบบว่าสวมใส่แล้วดูดีเห็นป่ะเขาก็มีแบบมีอะไรให้ดูนี่ ให้ดูพี่เจ้าของร้านค้า อันนี้คือรุ่นพิเศษก็คือตัดความยาวออก อันนี้เป็นรุ่นพิเศษตัดความยาวออกนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นที่โชว์อยู่คือรุ่นปกติ เป็นรุ่นปกตินะมีเอวทุกแบบมีเอวทุกอย่างเลยนะคะนี่ อันนี้ดึงได้ดึงได้ไม่ต้องกลัวนะคะ เป้าไม่ทะลุนะคะ ไม่ต้องกลัวนะของใครนะคะบอกเอ้ยไม่ได้นะ ตรงนี้ไม่บางนะคะนี่ไม่บางไม่บางไม่บาง ไม่บางไม่เห็นดุ้นนะคะนี่เห็นไหมสวยขนาดนี้นะคะสต็อกแน่นๆสต็อกเวอร์ๆนะคะ ราคาส่งเริ่มต้น 170 บาทนะคะ Big Bang Jeans นะคะ ห้อง 1046 นะคะ ลูกเศรษฐีเรือทอง นี่ดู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 นี่ขาสั้นก็มีนะขาสั้นแค่120บาทคือทำไมถูกขนาดนี้นะ นี่คือแบบนี้ก็น่ารักนะคะ เห็นปะคืออยากจะบอกเลยว่าคุณใส่ได้ทุกๆวันเลยนะคะ และสีเรียบก็มีได้มีแต่แบบว่าอุ้ยแฟชั่นแฟชั่นนะเขามีทั้งแบบงานสุภาพงานแบบว่าอะไรที่แบบว่าเอ้ยน่ารักน่ารักนะคะร้านนี้แฟชั่นนะคะมาหมดเลยเกาหลีนะคะอินโดมาหรือเปล่าจีนนะคะแฟชั่นไทยนะนี่มาเลย นี่เห็นไหมคะแล้วก็สำหรับใส่ได้อ่ะ โอเคนะคะ BIGBANK ยีนจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย